นี่จินอา ผู้ชายที่เธอพูดถึงเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ก็
หยุดนะเราเป็นพี่น้องกันหยุด
นี่พี่คะ คือว่าหนูฝันร้ายอะ
ใช่ฉันก็ด้วย
หนูไม่อยากนอนคนเดียวเลย ขอนอนด้วยได้ไหม
ไม่
ไม่ดีเท่าไหร่
แล้วเธอลองรุกแรงๆดูหรือยังล่ะ
เออ วิ่งเดทเข้าท่าดีนะพี่ขา แต่คงดีกว่านี้อีกถ้าเราได้เล่นกีฬาใต้ร่ม
นี่ไม่ใช่เดทจินอาเราแค่มาวิ่งออกกำลังกายกัน
นี่ มาแข่งกันมา ถ้าหนูชนะ เราก็ไปนวดกันต่อที่ในห้อง แต่ถ้าพี่ชนะ เออจินอู เฮ้ยเคี้ยวยากเกิน ฉันชักจะเริ่มคิดแล้วล่ะว่าเขาไม่มีใจให้ฉัน
ขอล่ะที่โรงเรียนเธอฮอตมากเชียวนะจินอา ใครๆเขาก็มีใจให้เธอ คงมีแต่ญาติพี่น้องเท่านั้นแหละที่ไม่หลงเสน่ห์เธอนะแต่เธอก็คงไม่กินพี่ตัวเองอยู่แล้วอ่ะนะจินอา จินอา